สวัสดีค่ะฉันชื่ออามุชุกิแต่ ฉันฉันไม่ได้ชื่ออามุชุกิฉันชื่อดำแล้วก็ชื่อวุ่นวายแล้วก็ชื่อวุ้นแล้วก็ชื่อแมปแล้วก็ชื่ออิดแล้วก็ชื่อดังเป ส่วนและฉันก็แต่ฉันไม่ได้ชื่ออย่างนั้นนะคะฉันชื่อวุ้นเส้นกับขนมวุ้น ถ้างั้นเราจะมาอะไรกันดีนะ ลอแลลอแลลอแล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  ลำระบำจาก กี่กี่ยามีกี่ยามี ย่า กี่ยามีกี่ยามี ย่า โอเคไหม คุณมีเหตุผลของคุณ พวกหนูมีเหตุผลของพวกหนูก็พอแล้ว อืมจะเป็นยังไงกันอีกดีฉันคันตาอย่างเลยอะ หน้าฉันมันไหมอ่ะ อืมมันตุยไหมมันตุย มันตุยตุย ตุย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  ตุยตุย ใกล้ๆหน่อยสิ ตุย อือ กี่ยามี กี่ยามี อ่า อ่า อืม ฉันได้ร้องไห้ อืม ทำได้คันหัวคันหัวตรงเบยอะ ทำท่า มุ ต้ม กี่ยะกี่ยะมีกี่ยะมีอะไร ย่า พบกันใหม่แล้วก็วัน วันหน้าต้องจะพบกับรายการชัวร์เชฟ รายการ เชฟเชฟถ้าวันนี้เราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อาลาลาลาอาลาลาลาอาลาลาลา